สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เจอกับคุณครูน้ำกันอีกแล้วนะคะ คุณครูน้ำจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนเด็กๆดูซิคุณครูน้ำอยู่ที่ไหนเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ คุณครูน้ำอยู่ที่อาคารเรียนชั้นป.1 นั่นเอง เห็นไหมคะว่าอาคารเรียนของเราสวยสะอาด บรรยากาศน่าเรียนรู้มากๆเลยนะคะ เด็กๆคงจะอยากมาโรงเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ ก่อนแต่ว่าตอนนี้ให้น้องมาเรียนออนไลน์กับคุณครูน้ำก่อนนะคะ ไว้เปิดเทอมนะคะ แล้วเราค่อยมาเรียนรู้กันที่โรงเรียนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูน้ำจะมาสอนเด็กๆนะคะ เรื่องการบวกจำนวนเดียวกันค่ะ การบวกจำนวนเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นการบวกจำนวน2จำนวน โดยจำนวนนั้นๆนะคะ ตัวตั้งกับตัวบวกเป็นเลขจำนวนเดียวกัน ผลลัพธ์ก็จะเพิ่มขึ้นเสมอนะคะสำหรับการเรียนรู้วันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องสามารถหาผลบวกของจำนวนเดียวกัน2จำนวนได้นะคะ ถ้าเด็กๆสามารถทำได้หาผลลัพธ์ได้ถูกต้อง เด็กๆจะผ่านผลการเรียนรู้ในวันนี้เลยนะคะ เอาล่ะก่อนลงมือเรียนคุณครูน้ำเอาเพลงเพราะๆมาฝากเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ
บวกหนึ่งก็ได้แค่สอง
2 บวก 2ก็ได้แค่4 3 บวก 3ก็ต้องเป็น6นะสิ
แล้ว4บวก4เธอนับได้8 5บวก5เธอนับได้10
6 บวก 6
เท่ากับ12ฝึกบวกไว้บ่อยๆนะน้อง บวกเลขได้คล่องคิดเป็นทำเป็น 1บวก1ก็ได้แค่2
2 บวก 2ก็ได้แค่4 3 บวก 3ก็ต้องเป็น6นะสิ
แล้ว4บวก4เธอนับได้8 ดาดาดา ดาดาดา5บวก5เธอนับได้10 6บวก6เท่ากับ12ฝึกบวกไว้บ่อยๆนะน้อง บวกเลขให้คล่องคิดเป็นทำเป็น
สวัสดีจ้าเด็กๆ ไม่ได้เจอกันเสียนานเลยนะคะ คิดถึงครูนกฮูกกันบ้างไหมคะ เด็กๆร้องเพลงกันแล้ว ทีนี้มาดูวิธีบวกเลขกันบ้างนะคะ เด็กๆดูที่กระดานดำนะคะ เรานำเลข1บวก1มารวมกัน เราจะได้เท่าไหร่คะ เท่ากับ2ใช่ไหมคะ ทำต่อไปเลยนะคะ เราลองเขียนเลข2บวก2จะได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะ หมูปุ๊กปิ๊กตอบได้ไหมคะ
4ค่ะ
เสือน้อยลองตอบครูสิคะว่า ถ้านำ3บวกกับ3ได้เท่าไหร่คะ
6ครับ แค่6
ข้อนี้ใครตอบได้บ้างเอ่ย เอา4มาบวก4แล้วคะ จะได้เท่าไหร่ลองนับนิ้วดูนะคะ
8ครับ
ทำต่อไปเลยนะคะ5บวก5จะได้เท่าไหร่คะ ลองนับนิ้วดูนะคะ
10ค่ะ
10 นิ้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะคะ จะได้เป็นคนเก่ง
1บวก1ก็ได้แค่2
2บวก2ก็ได้แค่4 2บวก3ก็ต้องเป็น6นะสิ
แล้ว4บวก4เธอนับได้8 ดาดาดา ดาดาดา5บวก5เธอนับได้10
6บวก6
เท่ากับ12ฝึกบวกไว้บ่อยๆนะน้อง บวกเลขให้คล่องคิดเป็นทำเป็น
เอาละค่ะ เด็กๆฟังเพลงจบแล้วนะคะ เห็นไหมว่าคุณครูนกฮูกนะคะ มาสอนให้พี่หมูปุ๊กปิ๊กสอนบวกเลขใช่ไหมคะ พี่หมูปุ๊กปิ๊กยังบวกเลขเป็นเลย คุณครูน้ำเชื่อว่าลูกศิษย์ของคุณครูน้ำก็ต้องบวกเลขเป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ มาดูหนังสือกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือเล่มสีเขียวค่ะลูก เปิดหนังสือไปที่เล่มสีเขียวนะคะ โอเค เจอแล้วนะคะ คำสั่งค่ะ แบบฝึกหัดที่ 2.5 การบวกจำนวนเดียวกัน ข้อที่ 1 เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกของจำนวนที่เท่ากัน เด็กๆดูที่ข้อ 1.1 นะคะ จะมีนักเรียนอยู่2คน เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ เป็นผู้ชาย กางเกงสีน้ำเงิน1คน กางเกงสีเหลืองอีก1คน นั่นหมายความว่า เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เขียนได้ว่า1บวก1นั่นเอง เด็กๆตอบได้ใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ มาทำพร้อมๆกันเลยค่ะคนเก่ง เด็กๆเขียนพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ตัวตั้งคือ1เพิ่มมาอีก1ก็คือการบวก ผลลัพธ์ค่ะ1บวก1มีค่าเท่ากับ2นั่นเองนะคะ โอเค เด็กๆเขียนไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะข้อ2ค่ะ มีกล้วยอยู่กลุ่มแรกเลย3ผล กลุ่มที่2อีก3ผล เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ค่ะ3บวก3เด็กๆลองนับดูซิ3ตัวแรกเอาไว้ในใจ ยกขึ้นมาใหม่อีก3นับต่อค่ะ3แล้วก็4 5 6ผลลัพธ์3บวก3ก็มีค่าเท่ากับ6นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะลูกเด็กๆตอบถูกเก่งมากๆเลย ต่อไปค่ะ มีกระดุมอยู่2เม็ด ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ให้น้องสังเกตรูของกระดุมนะคะ รูของกระดุม รูกระดุมเม็ดแรก จะมีอยู่ด้วยกัน4รู กระดุมเม็ดที่2ก็มีอยู่4รู4บวก4เขียนประโยคสัญลักษณ์กันค่ะเด็กๆ เด็กๆเขียนไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ4บวก4เอ๊ะผลลัพธ์จะได้เท่าไหร่นะ มีอยู่4เพิ่มมาอีก4เอา4ตัวแรกไว้ในใจ นับต่อไปค่ะ4แล้วก็5 6 7 8คำตอบ4บวก4ก็คือ8นั่นเองค่ะ เขียนผลลัพธ์ได้เลยค่ะคนเก่ง ต่อไปค่ะ ข้อที่ 1.4 มีขนมคุกกี้อยู่ในจานแรกเท่าไหร่คะเด็กๆ5ชิ้นนั่นเอง แล้วเอ๊ะ ขนมคุกกี้จานที่2มีเท่าไหร่คะ5ชิ้นเหมือนกัน เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า อย่างไรคะ5บวก5เก่งมากค่ะลูกเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์พร้อมกันค่ะ5บวก5เอ๊ะ5บวก5จะมีผลลัพธ์เท่าไหร่นะ มีอยู่5ชิ้น เพิ่มมาอีก5ชิ้น5ตัวแรกไว้ในใจ อีกตัวที่เป็นตัวบวกนับต่อไปค่ะ5แล้วก็6 7 8 9 10 5บวก5ก็คือ10นั่นเองค่ะ เขียนคำตอบเลยค่ะคนเก่ง เสร็จแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลย เขียนสวยๆนะคะลูก เอาล่ะ ทีนี้เราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะคนเก่ง ต่อไปนะคะ แบบฝึกที่2คำสั่งก็คือ หาผลบวก คุณครูมีกรอบ10มาให้เด็กๆนะคะ ให้น้องสังเกตรูปวงกลม ซึ่งจะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม เป็นวงกลมสีดำกับวงกลมสีขาวค่ะลูก เอ๊ะมาดูตัวแรกสิ ข้อที่ 2.1 มีวงกลมสีดำ2วง และ มีวงกลมสีขาวอีก2รูป ใช่ไหมคะ เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า2บวกด้วย2 2บวก2ได้เท่าไหร่คะ เด็กๆลองนับนะคะ ถ้าไม่มั่นใจว่าถูกหรือผิด นับไปพร้อมๆกันค่ะ 1 2 3 4 ประโยคสัญลักษณ์2บวก2มีค่าเท่ากับ4นั่นเองค่ะลูก เด็กๆเขียนคำตอบได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปมาดูข้อ2ค่ะ วงกลมสีดำ3รูป วงกลมสีขาวอีก3รูป3บวก3มีค่าเท่าไหร่นะ ลองนับค่ะ3ไว้ในใจ นับต่อไป3แล้วก็4 5และ6ค่ะ คำตอบของข้อนี้3บวก3ก็มีค่าเท่ากับ6นั่นเองค่ะคนเก่งเขียนเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2.3 วงกลมสีดำ5รูป สีขาวอีก5 5บวก5ก็มีค่าเท่ากับ10นั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะลูก เขียนพร้อมกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2.4 ค่ะ1บวก1ก็มีค่าเท่ากับ2ค่ะ เด็กๆสังเกตรูปด้วยนะคะ ถ้าไม่มั่นใจให้น้องนับรูปนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ มีวงกลมอยู่ด้วยกัน4รูปเป็นตัวตั้ง และมีวงกลมสีขาวอีก4รูปเป็นตัวบวก4บวก4มีค่าเท่ากับ8ค่ะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆเก่งมากๆค่ะ เขียนได้เลยค่ะลูก เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว การบวกจำนวนเดียวกันไม่ยากเลยนะคะ สามารถนำจำนวน1ไว้ในใจ และจำนวนที่เป็นตัวบวกเด็กๆสามารถนับต่อไปได้เลยนะคะ เอาละค่ะ คุณครูรู้ว่าเด็กๆต้องทำได้นะคะ เพราะคุณครูเชื่อมั่นว่าลูกๆของคุณครูเป็นคนเก่งทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูน้ำพาเด็กๆมาดูอาคารเรียนป.1 แล้วพรุ่งนี้คุณครูน้ำจะพาเด็กๆไปดู อาคารเรียนไหนนะหรือจะไปดูส่วนไหนของโรงเรียน รอติดตามในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับคณิตศาสตร์วันนี้เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ และฝึกบวกไว้เยอะๆนะคะ คนเก่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ